สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสัปเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าจะเจาะลึกนะครับว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวกันย์นะครับได้เป็นไพ่ The Sun นะครับ King ถือดาบ สี่ไม้ King ถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้ อ่าเก้าไม้นะครับ โอเค ไพ่เปิดมาแล้วครบ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกันย์นะ อ่าชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้น มีความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้นตัวเขาเองนะครับอาจจะยังดูมีความรู้สึกที่ยังแบบเหมือนเจ็บกับความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่อาจจะยังดูไม่เข้าที่เข้าทางอาจจะยังคงต้องให้เวลาในเรื่องของการตัดสินใจแต่เท่าที่ดูคือมันจะค่อยๆมีโอกาสของการตัดสินใจและไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรนะครับจากราศีภพสุภะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งประด้วยการที่ดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งประในทางโหราศาสตร์ของลัคนากันเนี่ยหมายถึงคู่ครองคนรักมักจะอ่อนอกอ่อนอกอ่อนใจนะครับเข้าหาเรามากขึ้นและก็สามารถที่จะแบบเหมือนเราพูดอะไรก็มีน้ำหนักกับในเรื่องของการคิดการกระทำของเขาได้ดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งประนั่นเองนะก็เลยทำให้เกิดความมั่นคงนะศาสตร์ของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิด แรงบันดาลใจความรู้สึกดีๆอะไรแบบนี้แต่คุณต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปราชาถือดาบนะครับยังไงเราก็ต้องมีเหตุมีผลในการตัดสินใจแล้วโอกาสของความรักจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีคิงถือถ้วยคุณกับเขายังสามารถเป็นคู่ครองคนรักที่ดียังเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันได้อย่างเต็มที่เพราะว่าคิงถือถ้วยยังคงต้องการความรักความสัมพันธ์หรือการเติมเต็มจากคุณด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะยังพอที่จะทำให้เขายังเข้าหาเราได้ดีขึ้นแน่นอนว่าตำแหน่งของคู่ครองเป็นประแปลว่าเขารู้สึกอ่อนอกอ่อนใจเขาเลยต้องการกำลังใจต้องการความรู้สึกดีๆจากคุณเพราะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่ถูกเติมเต็มในสิ่งต่างๆเท่าที่ควรเลยต้องการตัดสินใจอยากจะให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกับเติมเต็มในสิ่งเหล่านั้นกับตัวเขาก็ได้เช่นกันนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกดีๆความชัดเจนได้มากขึ้นเกิดความรักความสัมพันธ์ที่มีข่าวดีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะไปต่อกับความรู้สึกที่ทำให้เกิดการพัฒนาและการเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่เคยเป็นปัญหาในอดีตเนี่ยมันกำลังจะจบไปแล้วหรือคลี่คลายลงไปได้เพราะว่าดาวราหูคือดาว อรินะครับโคจรกุมลักไม่ใช่เล็งลัคนาชาวกันย์อยู่ในช่วงที่ผ่านมาถึงหนึ่งปีครึ่ง ดาวราหูย้ายไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับก็คือครึ่งเดือนแรกไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภานี่สิบห้าเป็นต้นไปแล้วแสดงว่าโอกาสของความรักเริ่มคลี่คลายเริ่มสว่างเริ่มสดใสเริ่มมีอนาคตเริ่มไปต่อเริ่มมีความมั่นคงที่ดีแล้วแต่ดาวเสาร์กำลังจะโคจรเข้ามาทับในเรือนคู่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับโจทย์ใหม่ของชาวกันย์ลัคนากันย์หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยตกลงดาวเสาร์จะมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพินทุบาทอีกไม่ใช่หรอเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเล็งลัคนามันเป็นเข้ากฎพินทุบาทในทางโหราศาสตร์บอกอยู่แล้วนะครับเสาร์เพ่งเล็งลักแล้วอสุราแปลว่าถ้าดาวเสาร์เล็งลักเนี่ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่อาจจะทำให้เกิดพินทุบาทหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช่นะครับแต่อย่างน้อยดาวเสาร์ก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะคือเป็นเจ้าเรือนของความรู้สึกความ บันเทิงอารมณ์สิ่งต่างๆหรือแปลว่า คนที่อายุน้อยกว่านะเวลาโคจรเข้ามาปุ๊บเนี่ยแปลว่าใครที่ไม่มีคู่เนี่ยนะครับมีโอกาสจะเจอคนที่มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่เป็นคนอายุน้อยกว่าหรือถ้ามากกว่าก็จะเป็นคนที่ ลักษณะนิสัยเหมือนเด็กหน้าเด็กอะไรแบบนี้ได้นะครับคนที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับชาวกันย์ได้เนี่ยน่าจะเป็นคนธาตุลมแล้วก็คนธาตุน้ำธาตุลมก็กุมตุลเมถุนนะครับส่วนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะเหลือธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินที่ไม่ได้ขึ้นแต่ยังไงก็มีโอกาสนะครับแต่อาจจะน้อยกว่าธาตุลมและธาตุน้ำเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์เพิ่มเติมนะครับเขาคิดยังไงสำหรับชาวกันย์เพิ่มเติม ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับสามไม้ สองถ้วย คิงถือไม้ ห้าเหรียญ ใบสุดท้ายแปดไม้อิทธิพลใต้สำรับ The Magician โอเคชาวกันย์ลัคนากันย์มี เขาคนนั้นมีไพ่เสียอยู่แค่สองใบนะครับเนาะก็เราก็ไม่ได้เป็นไพ่เสียที่รุนแรงอะไรมากด้วยส่วนมากเขาก็มีความรู้สึกที่มีปัญหาในเรื่องของการที่ไม่รับการใส่ใจดูแลกันเติมเต็มหรือการไม่เข้าใจกันก็ได้นะครับไพ่มันอาจจะสลับกันเป็นเราก็ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูคือความรู้สึกระหว่างกันและกันเนี่ยมันจะต้องใช้เวลากับการปรับและการเปลี่ยนแปลงไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เขากำลังมีความรู้สึกที่ negative กับความรู้สึกและความสัมพันธ์อยู่แต่ถ้าเราพยายาม จัดการและ balance ความรู้สึกระหว่างเขากับเราให้มากขึ้นมันอาจจะทำให้เขากับเราแก้ไขสถานการณ์และมองการไกลอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเข้าหากันได้มากขึ้นนะครับเรียนรู้พัฒนากันได้ดีขึ้นอันนี้มันเป็น ชาวราศีกันย์จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นพลังงานความรู้สึกดีๆนะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ ปรับและเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะเหมือนผู้ชายคนนี้กำลังมองไปที่อนาคตแล้วมีตะวันดวงโตตะวันนั้นน่ะมันคือแสงสว่างก็คือตรงนี้เห็นไหมครับมันก็คือความชัดเจนมันก็คือความสำเร็จมันก็คือสิ่งดีๆที่เป็นอนาคตอ่ะดังนั้นชาวกันย์เนี่ยนะครับจะผ่านอนาคตมาแล้วจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ทำเอาไว้ในอนาคตก็จะเกิดการงอกเงยและก็มั่นคงเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ก็จะปรับและเปลี่ยนแปลงดีขึ้นพัฒนาได้มากขึ้นมี passion มีแรงดึงดูดมี สิ่งดีๆแบบพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่แบบดีมากประทับใจมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะว่า เดี๋ยวนะครับเท่าที่ดูคือแปดไม้เนี่ยมันคือ passion มันคือความรู้สึกมันคือความหวังที่ชาวกันย์นั้นมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะดึงดูดใจทำให้เขามีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณได้ดีขึ้นคิงถือไม้กับสองถ้วยก็มาแปลว่าความรักของคุณจะลงเอยกันได้ดีขึ้นนะครับแรงรักแรงปรารถนาความรู้สึกการเติมเต็มการมองการไกลจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความมั่นคงเกิดความเสถียรดีขึ้นเกิดความรักที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไปต่อกับความรักที่มากขึ้นประมาณนี้เพราะว่า สองถ้วยมันคือ soulmate ถูกไหมครับมันคือการได้รับการปฏิบัติกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะมีเราเราก็อยากมีเขามีการเติมเต็มการมองถึงอนาคตนะครับอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะดาวเสาร์เนี่ยถึงแม้จะเล็งรักเป็นพินทุบาทแต่ว่ามันได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับอย่างน้อยก็ได้ความมั่นคงคนที่จะเข้ามาเนี่ยมักจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแล้วอะนะครับถึงจะเข้ามาในความสัมพันธ์นะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทำให้เกิดความรักที่สุขและสมหวังได้แต่มันจะสุขสุขดิบดิบนิดนึงนะครับมันจะสุขก็สุขไม่แท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขามากขึ้นด้วยเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการแบกภาระแบกความรู้สึกนะครับและมาจากภพปุตตะแปลว่าเราต้องดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะครับแต่เขาก็จะให้ความมั่นคงกับเราหรือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับอยู่กับเราดีขึ้นนะครับให้การตอบรับกับเราดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีข้อดีและข้อ เสียให้ต้องปรับปรุงเล็กน้อยแต่ในท้ายที่สุดยังไงก็เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนและผลลัพธ์ที่มีความดีงามนะครับจากความรักที่บอกไปข้างต้นแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักมันดีสำหรับชาวกันย์ก็อย่าไปโฟกัสในเรื่องของความ ความ negative แต่ว่าให้เราป้องกันเอาไว้ก็น่าจะดี เพราะว่าเกิดเราคาดหวังมากเกินไป เราก็อาจจะผิดหวังได้ เพราะความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดมากในมุมของเรามากเกินไป แต่ถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ ดีกว่า หรือว่า ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะต้องการสิ่งดีๆ แล้วก็ความมั่นคงจากตัวคุณที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะ ความรักนะครับ ใครที่ยังตกอยู่ในความรู้สึกที่ยังยากลำบาก ใครที่ยังตกอยู่ในความรู้สึกที่ยังมีปัญหากันค่อยๆเคลียร์ เพราะเขากับเรายังรักกันอยู่ เขากับเรายังคงต้องการความมั่นคงที่ดีระหว่างกัน แค่ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจและมองถึงอนาคต และคุณจะได้ความสุขความสมหวังที่คุณปรารถนานะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ